สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ ตอนนี้ นะครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ดีใจมากๆนะครับกับ upline นะครับคุณธเนศ ลีลาพรนะครับก็ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่20แต่ความจริงก็วันนี้ก็21ละนะครับก็ ดีใจกับพี่ทอมมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคน เขาเรียกว่าคนที่เรานะครับรู้สึกว่า มีบุญคุณกับเรานะครับแล้วก็ทำให้เราชีวิตมีวันนี้ได้นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่เขาประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับเราก็รู้สึกว่าเรายินดีนะครับแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจ แต่กลับมานะครับตอนนี้ก็ ในงานนะครับตอนงานเลี้ยงตอนกลางคืนก็มีได้กินบ้าง แต่ก็ตอนนี้ก็เวลา ประมาณ ตี 3 กว่าแล้วนะครับตี 3:30 จริงๆก็คือหิวอะนะครับก็ไม่รู้อะไรยังไงดีก็เลย จะชวนเพื่อนๆนะครับมาเขาเรียกว่าลองท้องตอนนอนนะครับก่อนนอนช่วงกลางคืนเนี่ยแหละครับว่า โดยส่วนตัวผมนะครับ ทำยังไงนะครับบำบัดยังไงนะครับสนองตัณหาสนองนี้ตัวเองยังไงนะครับมาดูกันเลยดีกว่าก็ คงไม่พ้นเจ้านี่แหละ เนาะมาติโป แต่ก็ มีเสริมนิดนึงนะครับวันนี้ก็คือมีเสริม option นิดนึงแต่ก็บอกก่อนนะครับวิธีการของผมไม่เหมาะสมนะครับสำหรับคนที่กำลัง ลดความอ้วน นะครับอยู่นะครับแต่ก็ผมเนี่ยโดยส่วนตัวคืออยู่ในช่วงเนี้ยอยู่ในช่วงคุมน้ำหนัก นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังแบบเข้าฟิตเนสเล่น weight อะไรนะครับก็เลย กินได้นิดหน่อยเนาะก็ ง่ายๆครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม ชงเลยว่าผมชงยังไงบ้าง น้ำเปล่า แล้วก็ จัดไป ก็กินปกตินะครับก็ประมาณปกติบางทีก็กินก็ไม่นับช้อนแต่ก็อันนี้เบาๆก็6ช้อนแล้วกัน หอมมาก ได้กินก็ฟินแล้ว ต่อไปก็สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ เจ้านี่แหละครับ ปั่น อ่ะเรียบร้อยนะครับก็เริ่มเข้ากัน แต่เราก็ไม่หยุดแค่นี้นะครับก็ เนื่องจากเน้นโปรตีนนะครับ ก็นม แต่นมกล่องนี้เป็นกล่องเล็กมากนะ110 มิลลิเนี่ยเล็กมากกล่องเล็กมินิเลยนะครับเซเว่นมีขาย ผมก็คือซื้อติดตู้ไว้เพราะว่าเป็นการคุมแคลอรี่ด้วยก็กินกล่องเล็ก ก็ ใส่เข้าไป อีกรอบหนึ่งให้มันเข้ากัน ปั่นครับพี่น้อง แต่ก็ยังไม่หมดแค่นี้ คือเพื่อนๆใครๆถ้าใครไม่เคยลองผมว่าแนะนำให้ลอง เวลามาติโปนะครับ แบบผสมกับนมอ่ะกลิ่นหอมมาก แต่ผมก็จะเพิ่มเจ้านี่เข้าไป ก็เป็นนะครับซีเรียลอาหารเช้าที่อร่อยสุดในโลกที่ผมเคยกินมา แต่กล่องทิ้งไปแล้วว่าจำยี่ห้อไม่ได้ เดี๋ยวจะเอายี่ห้อมาบอกทีหลัง ฟินกินแล้วอร่อย แต่แพงนิดนึงประมาณ100 กว่าบาท ก็ใส่เข้าไป ประมาณ 10 เม็ดได้ ก็ไม่ต้องคนแล้วครับ ก็ใช้คน มัลติโปนะครับ ไม่ต้องปั่นละเอียดมาก เพราะว่าเวลาเคี้ยวนี่แหละ สุดยอดที่มันผงๆนิดนึงอ่ะ ผมว่าโคตรอร่อยเลยนะครับ ก็ชน อร่อยโคตรๆนี่แหละอิ่ม รู้สึกว่าร่างกายเราได้คุณค่า เหมือนโปรตีน ที่กินไปเมื่อกี้กำลังสร้างกล้ามเนื้อ ที่สูญเสียไปอยู่ เหมือนเวลมูนที่กินไปเมื่อกี้เริ่มทำงานแล้ว หลับฝันดีแน่นอนวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงไม่ทำให้ใครหิวเนาะนะครับ แต่ถ้าหิวก็ตามนี้จัดไป เจอกันครับ บ๊ายบาย ฝันดีครับ ไปฮ่องกงให้ได้นะ อย่าลืมนะ นัดกันไว้